กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AwayCringz ครับ และนี่เราก็อยู่กับเกมSlender Man นะครับภาค 2013 ผมก็จำชื่อมันไม่ค่อยได้แล้วด้วยนะฮะก็ วันนี้ครับก็ หลังจาก ล้างลาเกมผีมานานนะครับ เราก็จะ มาตามล่าหาแผ่นกระดาษกัน <laughs> แหม มันก็นะครับ ช่วงนี้รู้สึกผมช่องผมนี่จะเล่นแต่เกมอินดี้อินดี้นะฮะจีบหนุ่มบ้างจีบสาวบ้างก็หนุ่มๆอย่าเพิ่งน้อยใจไปนะครับ <laughs> ก็ คราวนี้ก็จะมาเล่นเกมแนวออก hardcore hardcore หน่อยนะฮะถึงจะไม่มีเลือดสาดก็เหอะแต่ว่า เจออย่างนี้เข้าไปนี่แม่งก็ยืนจุ้งเหมือนกันนะครับ ดูได้จากบรรยากาศนะตอนนี้ แม่งเอ้ย อยู่กลางป่ากลางดง รถก็เสียสตาร์ทไม่ติด แล้วทำไมไม่ใช้น้ำมัน 2T ดีๆล่ะ ทุยไม่ใช่แล้วครับ พอใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ซูมเหมือนซูมซูมซูม เดินอยู่คนเดียวอยู่ลำพังมันก็ว่าเวครับไม่รู้จะทำไงดี ที่เราต้องไปที่ไหนกันล่ะครับเนี่ย แหม่มันจุงเบยเนี่ยมันจุงเบย อยู่คนเดียวอยู่ลำพัง ว่าเว เจอรถด้วยครับ รถใครครับเนี่ย ดำเป็นปื่อเลยเปิดได้ป่ะครับเปิดไม่ได้ แม่ สงสัยแถวนี้นี่จะมีคนเอารถมาเจ๊งแถวนี้เยอะครับ อยู่คนเดียวอยู่ลำพัง ว่าเว ไม่ใช่ว่าเวอะไรหนาวเนี่ยแล้วไปทางไหนครับทางไหนต่อเนี่ยทางนี้เปล่าวะ ก็มีอยู่ทางเดียวเอ้ย เจอบ้านเดี๋ยวต้องซูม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  บ้านหลังนี้มันมีที่มา โอ้โห มืดเร็วเนอะ มืดเร็วเร็วโอเคครับก็ ตอนนี้นะครับเราอยู่ข้างๆบ้านร้างแห่งหนึ่งน่าจะเป็นบ้านร้างแห่งหนึ่งครับเพราะว่า เท่าที่เห็นนี่มันมีอยู่หลังเดียวครับถ้ามีสองแห่งถ้ามีสองหลังนี่มันจะเป็นบ้านร้างหลายแห่งนะครับมันจะเป็นบ้านร้างสองแห่งทุย มันใช่เวลามาเล่นมุกแป๊กไหมเนี่ยเดี๋ยว for sale ออกบ้านนี้ขายแล้วครับ เขาจะขายบ้านนี้โอ้โหแล้วแบบ จะมืดไปนะ คุณไม่มีไฟฉายครับผม โอเคไม่มีไฟฉาย เข้าใจก็เข้าใจก็ไม่มีไฟฉายก็เข้าใจอุ๊ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรอ่ะเดี๋ยวกดคลิกซ้าย แล้วลาก ผลัก โห มืดไปไหน บ้านหลังนี้มันมีที่มา ว่าเราเริ่มสำรวจจากห้องนี้ก่อนดีกว่าครับ อาจจะเสียงเปิดประตูแม่งอย่างหลอนเลย เฮ้ยนั่นมันอะไร ขอบคุณโอเคขี้เกียจอ่านครับรู้ว่ามันเป็นการ์ดขอบคุณอะไรสักอย่าง เมื่อกี้โทรศัพท์ โทรศัพท์แม่งเสียไปแล้วครับ โทรศัพท์ถ่ายรูปได้ หรือเปล่าเดี๋ยว ก่อนอื่นเราต้องมาหาไฟฉายกันก่อนครับเพราะว่าถ้าไม่มีไฟฉายเนี่ย ชีวิตผมนี่มันแขวนอยู่บนเส้นด้าย <laughs> มันไม่ได้หรอกครับมันไม่ได้มันต้องหาไฟฉายก่อนก่อนอื่นเลย เนี่ย ก็ต้องดูเอาประตูล็อก พี่เบป่ะครับพี่เบเอาไม่ใช่ เราได้ไฟฉายมาแล้วครับ แล้วไปทางไหนต่อเอ่ย อาจจะ เปิดประตูทีนี่ลำบากลำบนครับผม ข้างนอกมันมืดเร็วนะครับ เท่าที่ดูเนี่ย ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนนี่มันห้องอะไรวะครับ กระดาษหมายเลข2ขอบคุณที่โทรมาในคืนนี้นะโอเคช่างมันก่อนนะฮะขี้เกียจอ่านเยอะ นี่มันห้องน้ำโอ้ยไม่ได้เราเปิดกล้องอยู่ด้วยซูมนี้เผื่อเจอผีขี้ไม่ใช่แล้ว <laughs> มามุกนี้แล้วผีขี้เดี๋ยวนะ เอ้ยนั่นมันอะไรอะโลออนครีมนวด ยาสระผม อ๋อแล้วห้องนี้เหรอครับเอ้ยเปิดทางนู้นดิเฮ้ยมันต้องดึงเข้าอย่างเดียววะ เออโหแม่งอย่างร้อนอ่ะ โอ้ประตูอ๋อนี่มันประตูโรงรถครับ เลือกได้ก็เลือกไปเถอะแต่พูดถึงนี่เรายังไม่ได้ไปดูชั้น2เลยนะครับไม่รู้ว่าชั้น2นี่มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวขอแวบขึ้นไปดูนิดนึงแล้วกันนะ ว่าแต่บันไดทางขึ้นชั้น2นี่มันอยู่ตรงไหนเอ่ย เลือกได้ก็เลือกไปเถอะเอา ประตูนี้มันเปิดยังไงครับ อ๋อดึงอีกแล้วเหรอโอ้ย หน้าตาดีก็เลือกไปเถอะโอ อีกไม่กี่ปีก็เป็นคุณป้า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  <laughs> ห้องอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ อู้นี่มันน่าจะเป็นห้องเก็บของในตำนาน หาอะไรไม่เจอเลยเดี๋ยวนะ จะ นี่มันอะไรครับ โอ้เป็นสตูดิโอน่าจะเป็นห้องทำงานกับห้องนอน โอ้ไม่ไปไหนนะครับผมขอเข้าไปนอนในนี้แล้วกันพอแล้วไม่ไปไหนแล้วไม่ใช่ ไม่ได้ดินะฮะมันคงไม่ได้ นี่ก็เป็น โอ้เสียงเปิดประตูมึงกันหน้าโคตรน่ากลัวเลยครับ หรืออาจจะ ผีขี้อีกแล้วไม่มี โอเคครับเดี๋ยวลองส่องไปดูข้างนอกบ้างเผื่อแบบ จ้าเอ๋อะไรอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ ไม่น่าเจออะไรแล้วครับห้องนี้มันไม่มีอะไรไม่มีอะไร ห้องนี้น่าจะล็อกครับอ๋อมันเป็นสีแดง โอเค เราก็ไม่มีอะไรแล้วครับเดี๋ยวลองไปดูฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามนี่น่าจะมีอะไรเพราะถ้ามันไม่มีอะไรเนี่ยมันก็คือมันไม่มีอะไรเอ้ย กุญแจ โอ้ได้กุญแจมาครับแล้วกุญแจเนี่ยเอาไว้ไขอะไรได้ นี่มันถ้าเดาไม่ผิดเนี่ยสภาพอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นห้องน้ำครับ มันเป็นห้องน้ำที่ใหญ่มาก พลังงานบางอย่างน่าจะอยู่แถวๆนี้ครับ ตอนนี้อาจจะยังไม่มีอะไรแต่ผมคิดว่ากุญแจที่ได้มันเนี่ยมันน่าจะไขห้องที่มันล็อกได้ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นห้องนี้ครับ นั่นไง unlock door unlock door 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 ปลดล็อกแล้วครับ นี่มัน Slender รูปภาพเนี่ยมันก็จะมีเหมือนมีเด็กมาวาดแปะไว้ครับ เด็กตัดแปะเด็กตัดแปะอะไรวะ The wood the wood ไม้อะไรมาอุ้ย เสียงอะไรอ่ะ กีทำไมมึงรู้ไหมเนี่ยว่ากูหลอนเนี่ย ไม่ได้แล้วครับเราต้องวิ่งตามหาเสียงร้องตามทำไมวะจริงๆแล้วเราควรจะวิ่งหนีครับแต่ว่า เราไม่รู้ว่าเราจะหนีไปไหนครับสำคัญเลยคือไม่รู้จะหนีไปไหน แล้วแม่งอย่างมืดอะไฟฉายนี่แม่งอย่างมืดอะ แม่ง มึงให้มาแค่นี้เหรอครับอะมึงให้มาขนาดนี้เนี่ย ขอปรับแสงก่อนในเกมก่อนแล้วกันนะครับ แล้วมึงให้มาขนาดนี้แล้วก็ กูก็มองไม่เห็นอะไรเลย โอเคครับคราวนี้มันน่าจะสว่างขึ้นสักหน่อยเอ้ย นี่มันอะไรอ่ะประกาศจับครับผม ประกาศจับชาลีเมสัน หรือ JR นั่นเองนะครับประกาศจับชาลีเมสัน ผมไม่รู้ว่าเขาไปก่อคดีอะไรไว้แต่นาทีนี้เนี่ย เสียงเหมือนมีคนเดินตามหลังเลยแม่ง เสียงตีนกูเองนี่หว่าครับ น่ากลัว น่ากลัวอุ้ย อุ้ยเดินไม่ดีนี่แบบ ไม่ได้เลยเนี่ยไม่ได้เลยเนี่ย ไปทางไหนวะผมว่าอาจจะต้องไปแบบตามทางเพราะเรามาทางนี้ครับเราเข้าไปในบ้านแล้วเนี่ยเราต้องแบบ อาจจะต้องอ้อมไปหลังบ้านครับผม ตอนนี้อะไรยังไม่เจอพลังงานสักอย่างนะแต่คิดว่า น่าจะต้องออกไปหลังบ้านอย่างแน่นอนนะฮะก็ โอเคครับตอนนี้เราอยู่กับทีมงานล่าท้าหมีนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปตามดูนะว่าเราจะเจอหมีกันไหมนะวันนี้ผู้กล้าทั้งหนึ่งคนตอนนี้นะครับ พี่ทำไมผมมาล่าท้าผีผมไม่มีผู้หญิงนมโตๆมาด้วยอู้ แล้วกูจะไปยังไงโอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยแม่ง คนหรือห่างกุ้งนี่แม่งดีกุ้งดีกุ้ง กูวิ่งเข้าบ้านก่อนเลยครับ ไม่รู้จะไปทางไหน คือคิดว่าอยู่ในบ้านนี่แม่งน่าจะปลอดภัยครับ สองที่สองมันยังอยู่ปะวะ มันยังอยู่ไหม อยู่แล้วครับเมื่อกี้มัน ไปแล้วล่ะผมว่า ประตูแม่งล็อกเปิดไม่ได้ ชิบหายแล้ว แล้วจะทำยังไงดีทำไงดีเฮ้ย อ๋อตกใจนึกว่าหัว Slender มันแล้วมันไปอยู่ไหนแล้ววะครับ โห แบบอย่างพันน่ะอย่างพันน่ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เราไปขวาแล้วเราเจอคราวนี้เรามาซ้ายบ้าง ซ้ายบ้าง เรามาซ้ายกันบ้างนะ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีอู้มีอ๋อมีส่องระยะไกลดีมากกดคลิกขวา กูจะได้รู้จะได้เห็นว่ามึงไม่ได้อยู่ตรงนั้น เอ้ย มีพลังงานกระดาษอยู่ข้างบนนี้ครับผมโหมันไม่ได้มันไม่ได้ ใบที่3เฮ้ยเคส ช่างมันก่อนครับ ผมว่าไม่อ่านน่าจะดีกว่าอู้อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงอะไรดังแฟดแฟดเดี๋ยว อยู่ไหนอยู่ไหน กูหันก็เลยกูหันเลยเนี่ยกูหันเลย มึงทำกูเสียงแหบเลยเนี่ย จะหยุดยืนกินน้ำนี่ไม่กล้า เสียงอะไรวะครับอ้าวโอ้ยรอด เราได้มา chapter ต่อไปแล้วขอกินน้ำแป๊บครับ เสียน้ำให้กีฬาดีกว่าเสียน้ำยาให้ตาจะติดตุ้ย พูดผิดอีกแล้วเดี๋ยว <laughs> ไม่ต้องไปทางไหนเดี๋ยว ลงเก็บเรือเบอร์3งั้นเหรอไม่ใช่นี่หว่ามีเรือแคนูอยู่3ลำ เหนื่อยใจจริงเดี๋ยว ว่าแต่ เส้นทางมันช่างมืดมนและน่ากลัวนะครับ แม่ง จะทำสำเร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ผมถ้าให้ผมเดาเนี่ย เราเดินไปทางดินน่าจะดีกว่าครับ มีขวาร้ายซ้ายดีผมไปซ้ายแล้วกันครับเผื่อจะเจออะไรดีๆเผื่อเจอมานี่ยืนขึ้นเลยเนี่ยเอ้ย ตรงนี้มันมี ห้องน้ำสาธารณะป่ะครับหรือไง ไม่อ่านไม่ออกเลยว่าตัวอะไรเอ้ย มีพลุด้วยครับ มันจะไม่มีกระดาษให้หน่อยวะ ไม่มีกระดาษชำระไม่มีเลยเอ้ยเดี๋ยวนะ อาจจะทางดินไปต่อทางนี้ครับเพราะฉะนั้นมันน่าจะเดินทางนี้ได้ ไม่ไหวเนี่ยเจออย่างเงี้ยเจออย่างงี้มันไม่ไหวเนี่ยเดี๋ยวนะ มืดไปนะบางทีอ่ะบางทีมันก็มืดไปนะ เลือกได้ก็เลือกไปเถอะเอ้ย นี่มันที่ไหนวะครับ เหมือนเราจะเข้ามาเจอกับอะไรแปลกๆแล้วนะฮะเป็นสถานที่ที่ เรียกได้ว่าติด1 top 10 ใน1 ใน 10 บ้านร้างที่หลอนที่สุดในประเทศไทยนะครับผมก็ ดูไม่ออกครับว่ามันคืออะไรแต่ว่าข้างในเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมีพลังงานกระดาษ น่าจะมีมันน่าจะมี แต่อยู่ไหนนี่ว่ากันอีกทีครับต้องสำรวจไปเรื่อยๆนะครับเฮ้ย อยู่นั่นเองอยู่นั่นเอง แหมมันไม่ได้อะครับมันไม่ได้ มันไม่ได้ อะไรวะ can run ไม่สามารถหนีพ้นไม่อย่าวิ่งเหรอ หรือไงอู้แผ่นแรกแผ่นแรกได้กระดาษแผ่นแรก ผมว่า ผมรู้สึกถึงพลังงานนะครับดังตึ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 ง ถ้าเดาไม่ผิดนี่แม่งน่าจะเป็นหลอดซีนอน แล้วผมควรจะไปไหนต่อดีครับ ช่วยคำแนะนำผมหน่อยได้ไหม นาทีนี้เนี่ยนาทีนี้ ไปข้างหลังนี่ครับ มึงไม่อยู่ใช่ไหมอ่ะ Slender มึงไม่อยู่ใช่ไหมเพื่อน บอกกูหน่อยว่ามึงไม่ได้อยู่แถวนี้ บอกกูที โอเคครับเราวิ่งเข้าป่าไปเลยครับ ตาแหกกันละทีนี้ เฮ้ยนั่นมัน กระดาษแผ่นที่สองโอ้โหเป็นรูปต้นไม้ไม่ได้ต้องเก็บต้องเก็บ ต้องเก็บแล้วต้องวิ่งต้องเก็บแล้วต้องวิ่ง เก็บแล้วยืนขึ้นพอเก็บแล้วยืนขึ้น นั่นมัน ทางนั้นมันโหลดเอ้ยผมรู้สึกได้ว่าจอเริ่มซ่าๆแล้วครับจอเริ่มซ่าแล้ว ถ้าเดาไม่ผิดเนี่ยมันจะอยู่ข้างหลังมันจะอยู่ข้างหลังหรือเปล่าวะ ไม่มีเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระดาษใบที่สามอะไรวะ ช่วยกูด้วยตอนนี้ผมก็อยากจะพูดคำนั้นอยู่ครับ ผมว่าตอนนี้แม่งเริ่มไม่ใช่แล้ว <laughs> บรรยากาศมันเปลี่ยนไป คำพูดที่เคยดู คำพูดที่สดใสมันเปลี่ยนไปแล้วคิดว่ามันอยู่ข้างหลังนะครับผมว่ามันอยู่ข้างหลังนะครับนาทีนี้นี่มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังแน่นอนเลยกูไปมาแล้ว เฮ้ยนั่นมัน คูแมนคูแมนคูแมนทำไงดีทำไงดี เจอกัวดังครับตอนนี้ผมยังใจเย็นได้อยู่นะครับคือว่า มันไม่ค่อยแวบเท่าไหร่ถ้ามันแวบมากนี่มันก็จะอยู่ไม่ได้แต่นี้มันแวบไม่มากครับผมก็เลยเดินชิวเดินชิว ชิวได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิวได้ก็ชิวไปเถอะโอ้โอ้ชิวอย่างนี้ก็ชิวไปเถอะ อีกไม่กี่ปีก็ลงนอนบ้า อุ้ย จอสั่นจอสั่นจอสั่นไม่อยู่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังแน่เลยข้างหลังแง่ๆเลยกูไม่หันกูไม่หันไม่เอาครับเรายัง เข็ดจากภาคแล้วมาครับหันหลังที่ไรมันยืนขึ้นตอนนี้ไม่หันหลังกูก็ยืนขึ้นเดี๋ยวก่อนเอ้ยเหมือนเราจะวิ่งกลับมาที่ทะเลสาบที่เดิมครับ ก็เหมือนมีกระดาษอยู่ตรงนี้มันก็มีกระดาษอยู่ตรงนี้จริงๆด้วยอ้าวอ้าววิ่งละวิ่งละหันไปดูแวบหนึ่งมีไหมอุ้ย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  จอสั่นจอสั่น อุ้ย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 เหมือนพลังงานพลังงานพลังงานเว้ยพลังงานโอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นโอ้โอ้ โอ้มึงใจเย็นเนี่ยกูวิ่งได้ไม่นานเลยกูเหนื่อยเนี่ยกูเหนื่อยมึงเห็นไหมเนี่ยมึงเห็นกูเหนื่อยไหมเนี่ย แหม ถ้ามีนี่ ไม่ไหวเนี่ย กูไม่ไหว ไม่ใช่มึงไม่ไหวแต่กูไม่ไหวแทนอุ้ยมดกัดนมอ่ะเกาไม่ได้เลย กูเห็นกระดาษแล้วกูเก็บไม่ได้แล้วเห็นดิวะเนี่ยอ๋ออ๋อ อย่ากินอย่ากินไอ้สัสเลยใจเย็นใจเย็นโอ้วิ่งไม่ได้โอ้ยอยู่ทางนู้นเหรอวะโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ทางพี่ทางอย่าดักหน้ากูโอ้ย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 ตาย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 มึงอย่ามึงอย่ามึงอย่ามึงไอ้เหี้ยวิ่งไม่ได้เลยไงโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย กระดาษอยู่ไหนวะเนี่ยกูจำกระดาษไม่ได้แล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว กูไม่เอาก็ได้กระดาษตรงเนี้ยกูไปก่อนละไอ้สัสเอ้ย โอ้ ไปเลยครับไปเอาที่อื่นก็ได้ครับ เหนื่อยใจจริง แม่ง กูละเหนื่อย ใจจริง ว้าวมาแล้วไอ้แกมาแล้วมาแล้วมาแล้วเก็บก่อนเก็บก่อนแล้วไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย อู้มึงทำอย่างงี้นี่มัน กูไม่ไหวนะกูไม่ไหวเอ้ยตรงนั้นมีรถมีรถมีรถด้วย <coughs> มีรถแล้วมีทางวิ่งเข้าไปอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้ผมคิดว่ามันต้องมีกระดาษนั่นไงหรือเปล่ามีมาแล้วเลย มึงใจเย็นมึงวิ่งมาเลยไงมึงบินมาเลยมึงอย่าหวานมึงทำไอ้ไม่ไม่ไอ้เชี่ย ใจเย็นใจเย็นดิ สัตว์เอ้ย แม่ง กรีดแล้วนะ กูกรีดแล้วนะ มึงใจเย็นๆได้ไหมมึงให้กูวิ่งมึงเหรอมึงเห็นขากูเป็นอย่างขากูลากอะไรเนี่ย มึงไปไม่ได้ หนีไงก็หนีไม่พ้นนะครับ เฮ้ยตรงนั้นมัน ห้องน้ำจะเมื่อกี้เราไปซ้ายนี่หว่าจำได้ผมจำได้เลยแม่งกลับมาที่แรกแล้วครับเราต้องไปขวาบ้าง ตอนนี้ต้องขวาบ้าง ห้องน้ำชายลอยหลุดไปทันทีที่สบตาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยจอผ้าจอผ้า เพียงสองไม่มีกระดาษไม่มีกระดาษไม่มีเหรอวะอุ้ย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 ชัดเจนมากชัดเจนมากพลังงานวิญญาณบางอย่างโอ้ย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  แม่เอ้ยแม่เอ้ยใจเย็นๆอุ้ยอุ้ยกระดาษเว้ยอุ้ยเก็บเลยอุ้ยไปที่หกไปที่หกไปแล้ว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 วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้โอ้น้ำตาอะไรแม่งเอ้ยทำไงดีเนี่ยโอ้ยขาไม่ขยับเลยขากู ตายแล้วตายแล้ว แม่ง โอ้ยยืนขึ้นยืน ไปไหนดีวะเนี่ยไปซ้ายไปซ้ายเลยครับ จอเลิกสั่นแล้ว โอ้มันไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้เกือบได้มันไม่ได้ไปดีกว่า โอ้ย ก่อนอื่นเราต้องกลับไปเอาตรงโกดังนะผมเห็นกระดาษอยู่แผ่นนึงผมว่า จำไม่ได้แล้วมันแปะในมุตหนีผีอะแม่ง อุ้ยขนตูดลุกขนตูดตั้ง อุ้ยอุ้ยอีกแล้วเหรออีกแล้วอุ้ยมึงใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ย เหมือนมัน ตามเรามาถี่ขึ้นถี่ขึ้นครับแล้วมันแบบ แล้วแม่งแบบ จอเนี่ยจอนี่แม่งเริ่มผ้าจอแม่งเริ่มผ้าเดี๋ยว นาทีนี้เนี่ย มันต้องแบบ สับขาหลอกเร็วๆครับมันถึงจะหนีรอด ระดับผมเนี่ยกบเก็บมาแล้ว6 ใบ 7 ใบผมเก็บมาแล้ว เก็บมาแล้วแต่กูจะรอดไหมเนี่ยครับ นี่เร็วๆดินี่ผ่าเร็วมันอยู่ตรงไหนเนี่ยมันจะได้ มึงดักกูเลยอ่ะมึงดักกูเลยอ่ะ ใจจะเสียงสั่นแล้วนะเนี่ย แม่งเอ้ย อุ้ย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 หลังแน่เลยหลังแน่เลย มันอยู่ไหนวะ ไม่ได้หาผีนะว่าหากระดาษแล้วกระดาษอยู่ที่ไหนเนี่ยมึงจะไปบอกกูหน่อยเหรอ อุ้ยอุ้ยแม่งแม่งแม่งเอ้ยแม่งเอ้ย กระดาษอยู่ไหนวะครับฮะ เริ่มหมดความอดทนกับกระดาษเลยนะกระดาษเนี่ยฮะ เต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลยโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เอาก็ได้ เด้อไปดีกว่าโอ้ ไม่เอาก็ได้ แม่ง ตัวเบลเลยยืนเป็นเปรตเลยนะ ไม่บอกเลยกูนึกว่าอยู่ในผาพิภพไททันสัตว์ ยืนเป็นสิบเลยไอ้นี่มันที่ไหนครับโอ้ยโอ้ยอุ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 ้ยขวามือขวามือขวามือ ไปแล้ว ใจเย็นใจเย็นสัตว์เลย อุ้ยอุ้ยโอ้ยยืนขึ้นยืนขึ้น แม่งเอ้ย มันอะไรอ่ะอ๋อ ตกใจครับเห็นมีแสงสรุปเราหนีไม่พ้นโกดังเราต้องกลับมาโกดังอีกแล้วเหรอ กลับมาโกดังอีกแล้วเหรอที่นี่อีกแล้วครับอู้อู้อีกแล้วอีกแล้ว เราหนีมันไม่พ้นจริงอะครับแม่ง กูท้อแล้วนะกูท้อแล้วนะกูท้อแล้วกูท้อแล้วกระดาษอยู่ไหน กูหาไม่เห็นไม่เจอกระดาษสักทีเลยอ้า ใจเย็นไม่ต้องกรีตามหลังมาอย่างนี้ก็ได้ แม่งเอ้ยทำไมตานี้มันวิ่งเร็วขึ้นวะ สงสัยเหนื่อยโอ้มีวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นเนินนี่มันจะวิ่งช้าครับ วิ่งลงเนินนี่มันจะวิ่งเร็ว มันจะมีพลังงาน แถวนู้น ควรไปทางไหนดีวะเนี่ย ไปข้างหลังเนี่ยน่าจะโดนหลอกแน่เลยครับ อู้นาทีนี้วิ่งครับไปไหนก็ได้ไปไปเถอะ สั่นมาแล้วสั่นมาแล้วอุ้ยเขาบ้านบ้านบ้าน รอด เพียงสองชายเดี๋ยวนะ โอ้ยทำไมแม่งบรรยากาศขนตูดลุกอย่างเงี้ยแล้วกระดาษที่เหลือมันอยู่ไหนวะเนี่ยฮะ บอกกูทีดิ มึงเดินไล่ตามกูอยู่ได้มึงบอกกูบ้างก็ได้ว่ากระดาษมันอยู่ที่ไหนอ่ะ มึง ทำอย่างนี้กูจะผ่านไหมเนี่ย มึงทำอย่างนี้ ทำไมมึงทำอย่างนี้เนี่ย <coughs> ชีวิตนะมันต้องยืนด้วยตัวเอง ไอ้ทางนี้นี่รู้สึกจะไม่เคยมาครับ มันอาจจะมีพลังงานอยู่แถวนี้ก็เป็นได้ ก็เป็นได้ผมว่ามันเป็นได้ มันต้องเป็นได้เลยครับเดี๋ยวนะ มันไม่เป็นเข็มแน่นอนมันจะต้องเป็นได้ เสียงมานะครับเสียงเหมือนมีใครเดินเหยียบหญ้าดังแกบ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  ที่ฟังดูเนี่ยน่าจะเป็นเสียงตีนผมเองครับ แล้วกูจะพูดทำไมเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงดังวิ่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 งมาเลยวิ่งมาแล้วไปทางไหนวะเนี่ย ดังไม่เจอ หาเจอแล้ว หาเจอแล้วอุ้ยกลับมาเจอรถคันนี้อีกแล้วเอ้ย ดูว่า Slender มันกันกระดาษอยู่ป่ะครับถ้ามันกันกระดาษอยู่เนี่ยแม่ง คือแสดงว่าทางที่เราไปเนี่ยถ้าเจอมันนี่แสดงกระดาษต้องอยู่แถวนั้นครับ แสดงว่าแม่งกันกระดาษอยู่ครับ นี่เป็นความคิดโง่ๆของผมเองนะครับไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องใส่ใจ ขอไปตามฝัน ขอไปดูให้เห็นกับยายหน่อยครับเห็นกับยาย โอ้ยแบบเหงื่อตกกันเล่นเกมแบบนี้ทีอะ ยืนไม่ขึ้นแล้วเหงื่อกูตกอีกนะ ไม่ได้นะครับไม่ได้ นั่นไง นั่นไงเลือกได้ก็เลือกไปเถอะ หน้าตาดีก็เลือกไปเถอะ อีกไม่กี่ปีก็เป็นคุณป้าไม่อยู่ไหนวะเนี่ยป้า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  มาแล้ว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  กระดาษบรรจงหาทีละตู้เลยเนี่ยมันอยู่ไหนออกมาที เลือกได้ก็เลือกไปเถอะอู้หน้าตาดีก็เลือกไปเถอะอีกไม่กี่ปีก็เป็นคุณป้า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  เรียกป้าไม่ออกกันแล้วป้า ป้า วิ่งวิ่งซิกแซกอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์อย่างเงี้ยมันหนีไม่รอดแน่เลยครับผมว่า หน้าตาดีก็เลือกไปเถอะอุ้ยอุ้ยบทโคตา ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวอย่าพึ่ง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 เล่นนะผมอย่างนี้นะ มันรู้ว่าหลังผมสักอะไรนะคุณจะไม่วิ่งตามหลังผมอย่างนี้ เฮ้ย อยู่ไหนวะผมบอกตรงเลยบอกตรงเลยเนี่ยหาไม่เจอจริงๆเนี่ย อ้าว วันว่าแล้ววันว่าแล้ว ไอ้อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นอุ้ย เสียงสั่นเดี๋ยวไม่อยากจะหันเลยมีอยากจะเลี้ยวมอง ฉันคอยบอกตัวเอง แต่มันจะไม่ได้ไม่อยากจะสนใจโอ้ยแล้ว เฮ้ย ฉันก็ไม่มีทาง ก็ไม่รู้ต้องทำอย่างไร อดใจไม่ไหว เมื่อได้พบหน้า กูเข้ามาอย่างนี้นี่มันจะไม่เป็นการฆ่าตัวตายเลยครับ ว่าแล้วว่าแล้วมันเจอทางตันทีนี่กูตายอ่ะไปอ่ะตายโอ้ยรอดรอดไหมรอดปิดประตูขังแม่งเลยครับโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ยใจเย็นโอ้ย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  แม่ง เสี่ยววะเนี่ยรู้ไหมเนี่ย เล่นเกมนี้นี่ผมเสียเหงื่อให้เกมมากเลยนะแม่ง เหงื่อตกเลยเนี่ย อีไม่กี่ปีก็เป็นขุนหันโอ้ เต็มเต็มเลยกูว่าท่านลึงหันอยู่ได้นะไอ้รถคันนี้มันมีที่มาแต่ไม่มีที่ไปครับแล้วแม่ง ไม่มีกระดาษด้วยเพราะงั้นเราไม่สนใจผมจำได้ว่าเราเก็บไปแล้วนะ รถคันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเนี่ย ตอนนี้เล่นมาแล้วเกือบครึ่งชั่วโมงครับ28 นาทีแม่งยังไม่ได้กระดาษอะผมก็ ไม่รู้อะจะทำไงแล้วอะ แม่งก็ไม่ได้กระดาษสักทีเนี่ย <laughs> วิ่งไม่หลอกเลยดีไหมฮะ ถ้าผมโดนหลอกนี่ว่าคุณคงจะภูมิใจกันมากใช่ไหมครับ <laughs> มาวิ่งใส่เลย เรียบร้อยครับ อาจจะ แม่งก็ต้องขอโทษจริงๆครับคือ นะฮะก็คือวิ่งหาแล้วพยายามหาสุดชีวิตแล้วคือแม่ง หาไม่เจอนะฮะก็ กลัวว่าถ้าเล่นต่อไปนานๆนี่มันจะเสียเวลาคนดูว่าเปล่าๆครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นี่ <laughs> สำหรับเกม Slender Man Arrival นี่ก็ The Arrival ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมนะครับผม